Get your so right now. One more time. It's four minutes.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับจิ๋วจิ๋วค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีเรื่องอะไรดีอยู่แล้วใช่ไหมวันนี้นะคะจิ๋วจะพาไปพบกับผู้ที่ได้ทองกับน้องนะคะ Natural ค่ะ จะเป็นใครนั้นก็ตามจิ๋วมาเลยค่ะ เปิดประตูละตู้ ผิดทาง เดี๋ยวนะ โอเค ตามมาเลยค่ะเอ้ยสบายรถตู้ทั้งคันมีเราอยู่คนเดียว ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็มาถึงจังหวัดสมุทรปราการที่มีช้างสามเสียนอยู่กันแล้วค่ะ เดี๋ยวจิ๋วขอตัวเข้าไปสักการะไหว้สักนิดนึงนะคะ เพราะว่าอยากเป็นผู้โชคดีกับเขาบ้างตามมาเลยค่ะ
届けて電波は恋のナビゲーターあなたの名前を愛してるに rewrite 登録して
ในที่สุดนะคะเราก็มาถึงแล้วค่ะ สถานที่ที่เราจะไปแจกทองให้กับผู้โชคดี นั่นไง ส่วนจะเป็นใครนั้นตามจิ๋วมาเลยค่ะ
話すほどでもない話をさせて素敵な
คนนี้ใช่ไหมคะ คนนี้ใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
อ้อค่ะ
คุณอ้อใช่ไหมคะ ใช่แล้ว ถ้าใช่แล้วจะรออะไร เพราะฉะนั้นเรามาแจกทองกันเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็มาถามความรู้สึกกันบ้างดีกว่า รู้สึกยังไงคะที่ได้เป็นผู้โชคดีค่ะ
ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ดีใจมากไม่คิดว่าจะเป็นผู้โชคดี
แล้วทราบกิจกรรมนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ แล้วก็เอ่อส่งมาเยอะหรือเปล่า
พอดีไปกดเจอวันนั้นแล้วมันเด้งขึ้นมาว่ามีชิงตั๋วเครื่องบินทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วกำลังทาครีมอยู่พอดีก็เลยถ่ายรูปแล้วก็ส่งไป
ชอบผลิตภัณฑ์ตัวไหนของน้องนะคะบ้าง
กันแดดที่ใช้อยู่อะค่ะ ใช้แล้วมันรู้สึกว่าถึงแม้จะไม่ขาวแต่ฉันก็ขาวได้อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆ ผลิตภัณฑ์ Nongnaka ครับเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับบำรุงผิวเป็นสกินแคร์ครับผมเรามอบสิ่งดีให้กับแฟนๆนะครับในแฟนเพจทั้งหลายของ Nongnaka Natural โดยกติกาง่ายๆอะครับก็เหมือนที่น้องเขาทำอะครับถ่ายรูปตัวเองนะครับแล้วก็ส่งมาทางอีเมลนะครับผมหรือไม่ก็แท็กมาทางน้องนะคะหนึ่งนะครับจะได้เป็นผู้โชคดีแบบนี้นะครับยังมีรางวัลทองนะครับแจกทุกสัปดาห์นะครับแล้วก็จะมีรางวัลอีกหลายรางวัลเลยอย่างเช่น Samsung เอส สี่ นะครับ Note ทู นะครับ ตั๋วเครื่องบินไปกลับฮ่องกงอีกสองที่นั่งนะครับ รางวัลใหญ่สุดนะครับก็เป็นตั๋วเครื่องบินสแกนดิเนเวียนะครับมูลค่ากว่า สามแสน บาท เพื่อมอบให้กับแฟนๆ และก็ผู้ใช้ผลิตภัณฑ์น้องนะคะทุกคนนะครับ สามารถส่งมาชิงโชคกันได้ง่ายๆครับผม และจะได้เป็นผู้โชคดีแบบนี้นะครับ
กติกาแล้วก็รายละเอียดง่ายมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Nongnaka Natural อยู่แล้วเนี่ยอย่าพลาดกันเลยนะคะ แล้วสุดท้ายนี้ค่ะ อยากให้ฝากถึงเพื่อนๆทางบ้านหน่อยว่า มาร่วมเล่นเกมกันให้เชิญชวนกันนิดนึงค่ะ
ก็ลองดูนะคะ ถ้าใครที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของพี่น้องอยู่แล้ว ไม่ใช่มีแค่กันแดดตัวเดียวนะคะ มีทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสครับหรือว่าครีมบำรุงผิว ครีมทาตัวอย่างเงี้ยทุกตัวใช้ดีหมดนะคะ หยิบกล้องมาถ่ายถ่ายไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องสวยนะคะ แต่คุณรวยได้
โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ
ขอบคุณมากนะครับจากน้องนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ถือว่าจิ๋วบอกกันไปแล้วนะคะ ถ้าคุณไม่อยากพลาดกับกิจกรรมดีๆ แบบนี้กับน้องนะคะ Natural ฉลองครบ หนึ่งแสนไลค์ก็จงมาร่วมสนุกกันนะ เย้
Going crazy.